ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไหมจะมาสอนพับใบเตย ดอกใหญ่นะคะ เอามาติดกระเช้านะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเรานำใบเตยมาสามใบที่ อ่า แล้วเอาตัวใสๆออกหั่นออกด้านนอกนะคะ แล้วก็พับครึ่ง ทบไปอีกสักสองทบนะคะ ค่ะ แล้วก็เริ่มพับค่ะ ค่ะ แล้วก็พับไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็พับมาเรื่อยๆนะคะ ใบใกล้จะหมดละ ให้พับอีกรอบนึง แล้วก็ตัดกลีบใบที่สองนะคะ ให้มันเป็นเฉียง เฉียงเฉียงลงไปนะคะ เพราะเราที่ ที่เราจะซ่อนใส่ในใบ อ่า เฉียงเฉียง อ่า ยัดเข้าไปได้แล้วก็พับต่อไปได้เลยนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นใบเตยดอกเล็กนะคะ ที่เราเอากลีบเดียวมาพับนะคะ เราจะมารวมๆกัน เราจะเป็นกระเช้านะคะ ดอกใหญ่จะอยู่ฝั่งนู้น ดอกใหญ่จะไว้เป็นฐาน เอาดอกเล็กมารวมกันเป็นกระเช้าก่อนนะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาหนังยางมามัดเพื่อไม่ให้มันหลุดนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำหูเอาไว้จับนะคะ เป็นกระเช้า ค่ะ แล้วก็จะพับเหมือนถักเปียเลยค่ะ ถักเปียเลย ค่อยๆทำค่ะ